ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันที่ 16 มีนาคมพุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาละก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มีเวลาว่างเฉพาะวันอาทิตย์จะมีการเปิดการเรียนการสอนคอร์สใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์จะเริ่มวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2566 จะมีสอนทั้งเบื้องต้นและก็ภาคพยากรณ์นะครับ มีสอนเนี่ยทั้งชั้นเรียนนะครับมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาวัดราชนัดดานะแล้วก็มีเรียนออนไลน์ก็สามารถนะครับเรียนผ่านออนไลน์ด้วยระบบ Google Meet ได้นะครับนะเราก็จะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้วกดก็สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะครับนะค่าเรียนเดือนละ 1,000 บาท อาจารย์ผู้สอนนะครับก็คืออาจารย์ของผมเอง อาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ภาคเบื้องต้นจะอยู่ที่ 13:30 น.ไปจนถึง 15:30 น.นะครับภาคพยากรณ์อันนี้ต้องมีพื้นฐานนิดนึงนะครับจะอยู่ที่ 15:30 น.ไปจนถึง 17:30 น.ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนโดยตรงเลยก็คืออาจารย์ของผมนะครับเบอร์ 081 573 4235 นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อกับอาจารย์ได้เลยนะครับนะเอาละเรามาเข้าเนื้อหากันเอาราศีพฤษภนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับดาวพระศุกร์ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเกิดเหตุเรื่องนั้นดีไม่ดียังไงก็ว่ากันไปนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับแน่นอนนะครับนะในช่วงของนะครับวันที่1-14นี่ยังดีอยู่นะครับเพราะอยู่ในเรือนลาภะอันนี้เฮงไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่หลังจากวันที่15นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 9:20 น.ตนุตกวินาศแล้ว นะการที่ตนุตกวินาศเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าทำอะไรก็สุดแท้แต่อย่าประมาททั้งปวง นะเพราะว่าชีวิตเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปอยู่ในจุดอับหรือเข้าไปอยู่ในจุดที่เรา ต้องตัดสินใจหรือต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างนะก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับนะว่าเป็นยังไงแต่แน่นอนตนุวินาศเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำอะไรยังไงที่มันเสี่ยงหรือประมาทเท่านั้นเองนะครับอีกภพเรือนหนึ่ง นะเขาเรียกว่าอริไปวินาศโอเคตามภพเรือนถือว่าไม่มีปัญหานะครับอริไปวินาศศัตรูไม่มีศัตรูหมดไปปัญหาต่างๆหมดไปนะในกรณีที่ไม่มีดาวอะไรตั้งรับนะเป็นดาวโล่งๆนะครับแต่ถ้าเกิดมีดาวอะไรตั้งรับนะครับดาวเจ้าเรือนอริก็จะไปสัมพันธ์ถึงนะมันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรยังไงก็แต่มันก็ไม่ได้หนักหรอกเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากตัวเราเองเป็นตัวกำหนดด้วยเพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีทั้งดาวพระศุกร์นะครับเป็นเจ้าเรือนตัวเองแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะอริสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยจะหมายถึงการพัฒนาตนในลักษณะต่างๆออกแนวประมาณนี้ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับตนุนะครับตกวินาศเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนะพยายามอย่าประมาททั้งปวงดีที่สุดนะครับส่วนใหญ่จะเกิดจากความประมาทเลินเล่อในการใช้ชีวิตนะครับนะไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ไพ่โคปาเนี่ยเขาเรียกเป็นไพ่อภิสิทธิ์ชนเหนือคนอื่น นะครับแล้วก็จะเป็นไพ่ที่ได้รับการดูแลนะครับเป็นอย่างดีไม่ว่าเราจะทำผิดหรืออะไรยังไงเนี่ยคนเขาก็จะเข้าข้างเราออกแนวตามใจออกแนวสปอย นะครับนะมันก็เลยทำให้บางครั้งเราเสียคนได้เพราะ บางสิ่งบางอย่างนะทำอะไรยังไงไม่มีคนตักเตือนไม่มีใครคอยบอกกล่าวอะไรประมาณนี้นะก็พูดง่ายว่าจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองอาจจะหลงบางสิ่งบางอย่างเนาะที่ทำให้เรานะครับมีปัญหาก็ดึงสติออกมานะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสังคมอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ นะครับถ้าเกิดเราทำผิดหรือทำอะไรก็ไม่มีใครตักเตือนแล้วก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนู่นนี่นั่นเอาละอันเนี้ยน่ากลัวแล้วนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยจะหามิตรแท้ลำบากนิดนึงนะครับนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปไพ่ใบนี้เป็นไพ่เป็นอภิสิทธิ์ชนเหนือคนอื่นไง นะครับมันเลยได้บางสิ่งบางอย่างมาง่ายกว่าคนอื่นนิดนึงก็เลยทำให้เราเองเนี่ยบางครั้งนะครับทำให้เราเสียคนหรืออะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะก็พยายามนะครับ อย่าตามใจตัวเองมากนะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพพันธุพันธุก็แปลว่าการก่อร่างสร้างตัวอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับความสุขในบ้านความสุขในครอบครัวก็ว่ากันไปตอนนี้ยังเดินดีอยู่นะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุไปสถิตอยู่ในเรือนของราพะนะครับในช่วงของวันที่15ถึง31เวลา 8:30 น.อันนี้ดี นะเขาเรียกว่าหลักทรัพย์งอกเงย นะครับนะมีเกณฑ์ที่จะนะครับได้เกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินในลักษณะต่างๆเนาะเวลาพันธุเวลาพระเนี่ยนะครับหลักทรัพย์หรือที่ดินก็มีราคาด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไง นะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเลยนะครับหลักทรัพย์งอกเงยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ เราได้ไพ่นะครับ ชัยตัญญามหาปาภูนะ ก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ ไม่ค่อยจะแยแสอะไรสักเท่าไหร่ นะครับนะก็ต้องบอกว่า ถ้ามองในแง่ดีนะครับเขาเรียกว่าไม่มีเงื่อนไข นะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงถ้ามันได้ผลประโยชน์นะก็เอาอะไรประมาณนี้นะบางที มีที่ดินนะครับมีของ มีคอนโดหรือมีอะไรเงี้ยให้เขาเช่านะครับบางทีเราตั้งงบไว้เยอะ นะครับว่าถ้าไม่ได้เต้าตรงนี้เราก็จะไม่ขายนะหรือเราจะไม่ให้เขาเช่านะครับมันก็ไม่ได้ขายสักทีเพราะว่าเรามีเงื่อนไขเยอะบางทีเราตั้งไว้อะมีคนมาเช่าร้านเราราคาสัก20,000นะแต่นี่เขาแบบขอ 15,000 อะไรเงี้ยเราก็ไม่เอาไงเพราะว่า มันไม่ได้ตามเป้าเราอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอารมณ์อร่วยหรืออะไรยังไงอาจจะให้ทดลองเท่านี้กี่เดือนกี่เดือนอะไรก็ว่าไปคือให้สินค้าหรืออะไรของเราเนี่ยนะครับหลักทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับให้มีการขับเคลื่อนให้มีเงินมีทองเนี่ยนะก็ออกแนวแบบอ่ะเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอให้มีรายได้เข้ามาอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอะไรที่มันให้คุณกับดวงชะตานะก็ออกแนวประมาณที่ว่า รับทุกข้อเสนอนะครับกับปัญหาอะไรก็สุดแท้แต่เกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เรานะจะซื้อจะขายหรือจะอะไรเงี้ยนะครับก็มีการยืดหยุ่นหน่อยนะถ้ามันแบบไม่ต้องตรงมาตรงไปมากอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราตั้งเท่านี้ต้องได้เท่านี้อะไรประมาณนี้แล้วมันจะทำให้เราไม่ได้ไงนะมันจะออกประมาณนี้นะครับก็ต้องให้ปล่อยวางบ้างกับ โจทย์ที่เราตั้งไว้อะไรประมาณนี้เพื่อน เขา มาเสริมนะประมาณนี้เพื่อเราจะได้แบบนะครับเอาหลักทรัพย์ออกได้อะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าพันธุของเราเป็นลาภะแล้วไง นะบางทีมันติดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันเลยทำบางทีมัน ขาดโอกาสถ้าเกิดที่เรามันแบบสวยจริงๆเราก็เลือกได้ไงนะเพราะมีคนเยอะไงแต่บางคนเนี่ยที่เขาอยู่ในหลืบแบบ โอ้โหแทบจะเป็นพื้นที่ตาบอดเนี่ยโอ้โหนานจะมีคนมาติดต่อสักทีอ่ะเราตั้งเงื่อนไขเยอะบางทีมันก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นๆได้เช่นกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิก นะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่ารับซ่อนเร้นไม่ปิด ไม่เปิดเผยนะครับแน่นอนนะครับนะในช่วงของ นะครับวันที่12จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สองทุ่ม 6 นาทีปัตตนิไปกระดุมพระนะครับก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกันทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองนะหลักทรัพย์มีปัญหาแน่นอนพันธุเวลาพระแล้วปัตตนิมากระดุมพระเนี่ยชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะขายหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเอาหลักทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับไปต่อยอดทำให้มีเงินมีทองในลักษณะต่างๆถือว่าโอเคนะครับนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับปัตตนินะครับไปกระดุมพระเนี่ยก็ส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยช่วงนี้ มีเสน่ห์มีเนื้อหอมถ้าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยดาวเจริญคู่ครองไม่เสียนะครับเราก็มีเกณฑ์ที่จะได้บางสิ่งบางอย่างที่ดีงามกับเรานะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจริญวินาศไปกระดุมพระนะครับวินาศกระดุมพระเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นทักษะที่แย่นะครับก็จะได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับบางทีได้มาแบบฟุกๆไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกาลกิณีอันนี้ยุ่งเลยนะเขาเรียกวินาศมกดุมพระมีเหตุให้นะครับต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับทำให้เสียเงินเสียทองในลักษณะต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีพฤษภนะครับ ได้ไพ่พระหนุมานเนาะ นะครับโอเคไพ่พระหนุมานเนี่ยถ้าเราดูจากนะครับตำนานเนี่ยท่านเป็นทหารเอกของพระราม นะครับนั่นหมายถึงว่าท่านเก่งมากนะครับเนี่ยเราดูจากรูปภาพเนี่ย นะครับท่านเนี่ย เล่นดนตรีนะนั่นหมายถึงว่ามีความบันเทิงเริงใจอยู่แต่ว่าหน้านิ่งหน้าแดงแสดงมีความกังวลนะครับแล้วก็มีเป้าหมายอยู่ในใจบางสิ่งบางอย่างนะครับนะนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับถ้าเกี่ยวเรื่องของ คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะการที่ชิวๆนั่นหมายถึงว่ารับ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับนะก็ต้องบอกว่าไอ้ที่ว่าหน้าแดงเพราะกังวล นะครับบางคนว่าไอ้คนที่เข้ามาคู่สัญญาเขามีอะไรยังไงนะแต่เราคุมเกมอยู่เพราะเรารู้ว่านะครับเนี่ยรูปที่อยู่กลางอกเนี่ยนะครับเรียกว่าเป้าหมายนะถ้าเกิดมีการดีลกันหรือเจรจากันนะครับแล้วเป้าหมายมันตรงโจทย์กันก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงนะครับ เขาเรียกว่าชัยชนะ นะครับนะแล้วก็ <laughs> แต่มีความกังวลเท่านั้นเองนะเนี่ยเราดูเดี๋ยวเห็นไหมเล่นดนตรีแต่หน้านิ่งอ่ะ แต่เรื่องตีแต่ตัวเองหน้านิ่งอ่ะนั่นหมายถึงว่ามีเรื่องที่แบบว่าคุณคิดนิดหน่อยแต่เอาอยู่ไม่มีปัญหานะครับนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเราจะมองออกหมดเลยนะครับคนที่จะเข้ามาดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยนะครับพระหนุมานดูออกหมดก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยแหละนะครับนะเราสามารถอ่านเกมได้เราจะรู้ทันคนเนี่ยอะไรประมาณนี้อยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกเท่านั้นเองนะครับนะอะไรประมาณนี้นะเขาเรียกว่ารู้เท่าทันแล้วกันนะครับกับปัญหาต่างๆนะรู้หมดนะครับเอาล่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง นะครับ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยแปลว่าปุตตะแปลว่า ไอเดียจินตนาการบุตรหลานลูกหลานการลงทุนการเสี่ยงโชคการสอดแสวงโชคลาภอะไรก็ว่ากันไปนะครับในช่วงนะครับของวันที่11จนถึงวันที่29นะครับเวลา 2:10 น.เนี่ยไปดีอยู่นะ กระดุมพระไปลาพระนี่ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะได้เงินจากหลักทรัพย์ นะครับนะแล้วก็การเงินการทองเนี่ยงอกเงยนะครับนะมีการพัฒนาช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆอันนี้ดีนะครับรวมทั้งปุตตะด้วยนะปุตตะไปลาพระก็จะเป็นช่วงที่ดอกผลออกนะครับมีไอเดียมีจินตนาการประสบผลสำเร็จอย่างดีบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาหาเงินหาทองได้นะครับในลักษณะต่างๆก็ต้องถือว่าดีงาม นะเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับยังถือว่าโอเคเลยยังถือว่าดีงามอยู่นะแต่ดีงามเนี่ยนะครับถึงแค่วันที่29นะครับพอหลังจากนั้นท่านจะย้ายเข้าวินาศก็ประมาณ2วันนั่นแหละมันจะยุ่งยุ่งวุ่นๆนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าตอนที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะให้ปังปุริเยเลยให้เงินงอกเงยให้ประสบผลสำเร็จเรื่องการเงินอย่างดีนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นไพ่วลินดาเทวีนะ คือไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ตรงมาตรงไปนะเป็นไพ่วาจาสิทธิ์นะครับนั่นหมายถึงว่าสัจจะ นี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้การเงินการทองของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะแบบไม่กอกไปไม่กิ่งมานู่นนี่นั่นนะครับเหมือนกันถ้าเราจะ ติดต่อหรือมีปฏิสัมพันธ์นะครับเรื่องธุรกิจธุรกรรมกับคนอื่นถ้าเราเจอคู่ค้าคู่สัญญาที่เขาแบบหลอกแหละหลอกแหละอันนี้เราก็ไม่ต้องคุยกับเขาละ นะไปหาเจ้าใหม่ดีกว่านะเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งสัจธรรม เป็นไพ่แห่งความซื่อตรงนะครับเป็นไพ่แห่งวาจาสิทธิ์นะครับเป็นไพ่แห่งการ รักษาคำพูดและเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของความจริงใจนะถ้าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเรื่องของการเงินการทองเราต้องมีความจริงใจ นะครับเราต้องมาตรงมาตรงไปนะครับถ้าเราเจอคนที่ไม่จริงใจด้วยเนี่ยเราก็ถอยดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์กับไพ่ใบนี้นะครับก็ขอให้ตรงมาตรงไปนะครับก็จะประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อนะครับนะดาวพระพุธย้ายวันที่30 31เนาะเรามาดูกันต่อดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังความไม่ได้ดังใจ นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพราภะ นะราภะนี่แปลว่านะครับช่องทางในการหาเงินหาทองนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะเขาเรียกเป็นอะไรที่มันโชคดีนั่นแหละราภะนะครับนึกหวังอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและดาวพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันด้วยนะครับมาเจอกันอย่างนี้เนี่ยส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับเหมือน เสือติดปีกเลยนะเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ประสบผลสำเร็จได้อย่างดีนะครับนะเวลาลาภะเป็นเกษตรนะครับเขาเรียกว่าลงทุนน้อยได้กำไรมากมีคนสนับสนุนคอยช่วยเหลือผลักดันให้ประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับถ้าเรามีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีระวังนิดนึงมรณะลาภะนะครับก็คือเราเองเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกเบียดเบียนเรื่องของหลักทรัพย์นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องนู่นนี่นั่น นะครับแล้วเราปฏิเสธไม่ค่อยได้ถ้าเป็นกาลกินีนะมันจะออกแนวประมาณนี้ไงนะลาภผลถูกทำลายเพราะญาติพี่น้องนะครับหรือถูกเบียดเบียนเรื่องของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆก็นะครับระมัดระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวนี่ยังไงนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โหได้ไพ่นรสิงห์เลยนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงความรุนแรงเนาะ นะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์คนที่จะ เขาเรียกว่าเบียดเบียนนะครับเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นนะครับทำให้ทรัพย์สินเราเสียหายนั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เรา รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับกับเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะอย่าปล่อยผ่าน นะถ้ารู้สึกเฮ้ยมันตะกิดตะขวงใจมีคนมาทักมีคนมานู่นนี่นั่นแล้วเรา ปล่อยเลยหรือปล่อยเฉยอะไรประมาณอันนี้จะมีปัญหานะก็อาจจะต้องตรวจสอบหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องของหลักทรัพย์เรื่องของที่ดินเรื่องของอะไรมันเป็นเรื่องใหญ่นะปล่อยผ่านไม่ได้บางทีมันมีปัญหานู่นนี่นั่นมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเพราะไพ่ใบนี้นะถ้าเกิดคนที่เขาคิดไม่ดีกับเราเนี่ยนะครับเขาก็จ้องที่จะคดโกงเราหรือจะมีนัยยะซ่อนเร้นอยู่แล้วนะครับนะไพ่ก็มาเตือนในลักษณะว่าอย่าประมาท นะครับเรื่องของหลักทรัพย์เรื่องของลาภผลเรื่องของอะไรประมาณนี้นะครับมันเหมือนกับมีศัตรูจ้องที่จะนะครับหาทีเผลอเราอะนะอะไรประมาณนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะไพ่นรสิงห์ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีดูแหวกอกเนี่ยดูแหวกอกกันเลยอะนะครับนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะไพ่มาเตือนประมาณนี้ นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะ นะครับสุภะก็แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับนะคนอุปถัมภ์ค้ำจูนความชำนาญการพิเศษนะครับสิ่งดีงามต่างๆเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะแน่นอนนะครับตั้งแต่ย้ายมาตั้งแต่วันที่1เนี่ยอยู่ตรงนี้ถึง2ปีขึ้นนะครับเป็นบททดสอบที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนะครับประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับนะดาวพระเสาร์เป็นดาวอึดเป็นดาวอดทนเป็นดาวมุมานะเพียรพยายามนั่นก็หมายความว่านะครับชาวราศีพฤษภจะเป็นช่วงที่พิสูจน์ตัวเองค่อนข้างจะเยอะแต่ความสำเร็จเนี่ยมีให้เราแน่นอนนะครับเพราะว่าสุภาพกรรมะเนี่ยหน้าที่การงานดีคนตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานนะแล้วก็นะครับมีเกณฑ์ที่จะทำงานและเป็นลักษณะที่ทำไปยาวๆต่อเนื่องกันเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะถ้าเป็นกาลกินีเขาเรียกว่ามันจะอึดอัดกับผู้หลักผู้ใหญ่จะถูกแบบ ตั้งกฎเกณฑ์ไว้เยอะตั้งเป้าไว้มากนะถ้าเป็นกาลกินีนะก็จะยุ่งยุ่งวุ่นๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่ นะครับ พระศิวะปางนาฏรัตน์นั่นหมายถึงว่าตัวเราเองต้องช่วยตัวเองด้วยในลักษณะที่ว่ามีความมุมานะเพียรพยายามมีความขยันขันแข็งนะถ้าทำงานในรูปลักษณะแบบเดิมแล้วมันยังแป๊ก นะครับมันไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับหรือมันยังนิ่งๆอยู่ก็ต้องให้เปลี่ยนวิธีคิดนะครับนะดูรอบข้างเขาหน่อยซิเขาทำยังไงเขาถึงประสบผลสำเร็จ นะทำอะไรเขาถึงมีความเจริญก้าวหน้านะให้เรานะครับดูตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่กระตือรือร้นนะเป็นไพ่ใส่ใจกับเรื่องบางเรื่องนะแล้วเราทำประสบผลสำเร็จด้วยนะครับเพราะเราก็มีองค์พระพิฆเนศนะครับให้พร นะในลักษณะต่างๆนะก็ต้องบอกให้ลงมือทำนะครับขยันทำขยันคิดนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเดิมๆนะครับถ้ารูปแบบเดิมๆของเรามันไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่เพื่อให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นกับวิถีชีวิตของเรานะครับนะต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหู นะครับดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะเราจะเรียกว่าภพกัมมะ นะครับกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตแน่นอนนะครับนะช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็ยังคงเบื่อเรื่องงานเรื่องอะไรอยู่เนี่ยนะเราเรียกว่ากัมมะไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับชอบอยู่คนเดียวนะครับมีโลกส่วนตัวสูงนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่บางครั้งนะครับถ้าดาวพระราหูปีนี้เป็นกาลกินีเนี่ยจะออกอาการแบบเบื่อเซ็ง นะไม่อยากจะ ทำงานร่วมคนอื่นอ่ะอยากจะอยู่คนเดียวอะไรเนี่ยออกอารมณ์ติดออกอารมณ์แบบศิลปินพอสมควรนะครับนะแต่ก็ ด้วยความที่ดาวศุภะอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยยังไงเราอยากจะออกจากงานหรืออะไรยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าฝีมือเรามี นะเราแค่เบื่อเนื้องานเบื่อแบบ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่แค่นั้นเองนะฮะแต่ความสำเร็จเรื่องของงานเงินเนี่ยอันนี้มันมีอยู่แล้วเพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้ามาช่วยนะครับก็พยายามอย่าเบื่อ <laughs> นะแค่นั้นเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ นั่นไงนะครับคือไพ่ใบนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ทำตามใจตัวเองไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ นะครับนะเพราะไพ่เนี้ยเขาเรียกว่าไพ่สมหวังครึ่งนึง ผิดหวังครึ่งนึงตัวท่านเองเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่รูปหล่อนะจันทราคือพระจันทร์เนี่ย นะครับก็จะมี ภรรยา หลายหลายคนนะแต่ว่าที่หลายคนเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองชอบนะถูกยัดเยียดให้ นะครับนะก็เลยจำเป็นต้องคบนะพอคบเสร็จปุ๊บก็ดูแลไม่ค่อยดีปฏิบัติไม่ค่อยดีเพราะว่าเรารักคนเดียวไง นะเรารักผู้หญิงแค่คนเดียวอ่ะแต่คนอื่นเขาแถมมานะเราก็เลยไม่สนใจนะบรรดาสาวๆก็เลยไปฟ้องพ่อนะครับนะก็เลย สาปตัวเองลงมาข้างล่างเลย นะครับจะอยู่บนสวรรค์ดีๆนะครับก็เนี่ยเพราะเราตามใจตัวเองเนี่ยบางครั้งเรื่องของมารยาทบางครั้งเรื่องของสังคมนะครับบางครั้งมันก็ต้องพิจารณาด้วย นะครับบางทีเราเอาตามใจเราตัวเองอย่างเดียวนะครับมันก็อาจจะมีผลเสียกับเราพอสมควร นะครับนะก็ต้องมองอะไรให้มันรอบทิศรอบทางเพราะไพ่ใบนี้นะครับเราก็มีอิสระแค่ 50% อีก 50% มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้นะก็เผื่อไว้นะครับสำหรับบางสิ่งบางอย่างก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกและตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ